ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผม sandkung ch นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ green screen นะครับ ใน KineMaster หรืออะไรสักอย่าง นั่นแหละ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ให้กดตกลงไปเลยนะครับ นั่นแหละ แล้วก็ขยายให้เต็มหน้าจอเลยนะครับ แล้วก็ เออไปกดเปิด chroma key ตรงนี้ กดเปิดไปเลย แล้วก็ปรับสีเป็นสีเขียวด้วยนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องปรับ อันนี้ผมเปิดให้ดูเฉยๆ แหละ พอเปิด chroma key ปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผมจะใส่ chroma key อีกอัน เอ้ย ผมจะใส่ green screen อีกอันให้ดูนะครับ มันก็ ไม่รู้อะขยายให้เต็มแล้วก็ไปกดเปิด chroma key นะครับ นั่นแหละ มันก็จะเป็นประมาณนี้
Yeah, boy.
นั่นแหละ ผมไม่ชอบผมลบเลยแล้วกัน ก็ขอขอบคุณช่อง เอ็กซ์ ดี จี จี เอ็กซ์ ดี ด้วยแล้วกันนะครับ จริงๆผมก็รู้นานแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้บอก ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซับผมจะสอนวิธีโหลดเพลงนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ขี้เกียจทำละ